สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube Facebook และก็ TikTok ทุกท่านนะครับผม ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า 34 แรงครับผม L3408DT คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนออกเป็นใบซื้อขายให้ครับผม สภาพพร้อมใช้งาน มีเก็บสีนะครับผมคานใบมีด แล้วก็กระทะล้อครับ อุปกรณ์ดันหน้าก็เกษตรผานหลังผาน5นะครับผม ใบ22ครับผม เลขไมล์2,634 ชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องแจ๋วเลยครับคันนี้ครับ ไฮดรอลิกปกติครับ พร้อมใช้งานครับผม วันนี้ฝนตกครับผม ฝนตกทั้งวันเลยออกไปรีวิวข้างนอกไม่ได้ครับผม ก็เลยรีวิวอยู่ข้างในครับผม ในอาคาร พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ท่านใดมาไม่ถูกก็โทรมาติดต่อสอบถามหรือไม่ก็ วิ่งตาม GPS มาเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมลงตำแหน่งแผนที่ร้านไว้ให้ครับผมมาไม่ถูกกดตามลิงก์วิ่งตาม GPS ถึงหน้าร้านเลยครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับ